กาลครั้งหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือทุ่งราบลุ่มน้ำของไทย เคยถูกปกครองด้วยราชินีแห่งเวหา ผู้มีเรือนร่างสูงโปร่ง และเสียงร้องกังวานก้องราวกับแตรศึก แต่นั่นคือเรื่องราวเมื่อกว่า 50 ปีก่อน ลองจินตนาการถึงความว่างเปล่า ความเงียบงันที่เข้ามาแทนที่เสียงปีกอันทรงพลัง นกบินได้ที่สูงที่สุดในโลก สายพันธุ์นกกระเรียนไทย ได้หายสาบสูญไปจากธรรมชาติของเราอย่างสมบูรณ์ นานถึงครึ่งศตวรรษ จนใครหลายคนคิดว่า เราคงไม่มีวันได้เห็นพวกมันอีกแล้ว นอกจากในภาพถ่ายขาวดำหรือเรื่องเล่าขานของคนเฒ่าคนแก่ วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์ และการอนุรักษ์ เจาะลึกถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมสัตว์ที่สง่างามเช่นนี้ ถึงพ่ายแพ้ต่อกาลเวลา และอย่างไรที่พวกมันถูกปลุกชีพขึ้นมาโบยบินเหนือนาข้าวบุรีรัมย์ได้อีกครั้ง นี่คือตำนานการเดินทางจากความตาย สู่ลมหายใจใหม่ของนกกระเรียนไทย หากจะเข้าใจว่าทำไมการสูญเสียพวกมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ เราต้องเข้าใจความพิเศษของพวกมันก่อน นกกระเรียนไทย หรือ Eastern Sarus Crane Antigone Antigone Sharpii คือนกบินได้ที่สูงที่สุดในโลก เมื่อพวกมันยืนตระหง่าน ความสูงอาจพุ่งทะยานถึง 1.8 เมตร สูงกว่ามนุษย์ผู้ชายเสียอีก ด้วยช่วงปีกที่กว้างกว่า 2.5 เมตร ทำให้เมื่อมันสยายปีก จึงดูราวกับผ้าคลุมผืนยักษ์ที่บดบังแสงพระอาทิตย์ เอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือส่วนหัวและลำตัวตอนบนที่ไร้ขน เผยให้เห็นผิวหนังสีแดงสด ตัดกับกระหม่อมสีเขียวอมเทา และขนลำตัวสีเทาเข้ม รูปลักษณ์ที่ดูเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์นี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันคือวิวัฒนาการนับล้านปี เพื่อการดำรงชีวิตในพื้นที่ชุ่มน้ำ พฤติกรรมที่น่าทึ่งที่สุดคือ การจับคู่ นกกระเรียนไทยคือสัญลักษณ์ของรักนิรันดร์ พวกมันเป็นสัตว์ผัวเดียวเมียเดียว หรือโมโนแกมัส ที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่ง คู่รักจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต และมักจะแสดงความรักด้วยการเต้นระบำ หรือที่เรียกว่า courtship dance ทั้งกระโดด กางปีก และส่งเสียงร้องรับกันเป็นทอมทนอง การเต้นรำนี้ไม่ใช่แค่การเกี้ยวพาราสี แต่มันคือการประกาศอาณาเขต และความแข็งแกร่งของสายสัมพันธ์ คำถามสำคัญที่นักอนุรักษ์ และประวัติศาสตร์ธรรมชาติต้องขบคิดคือ เหตุใดนกที่ดูแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถึงหายไปจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง ในช่วงปีพ.ศ.
2518 การสูญพันธุ์ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์ของพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน ปัจจัยแรกและเป็นปัจจัยที่รุนแรงที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ชุ่มน้ำหรือ habitat loss ในยุคปฏิวัติเขียว การขยายพื้นที่เกษตรกรรมอย่างหนักหน่วง ได้เปลี่ยนพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติ ให้เป็นนาข้าวเคมี และพื้นที่อุตสาหกรรม นกกระเรียนต้องการพื้นที่น้ำขังตื้นขนาดใหญ่ในการทำรังและวางไข่ เมื่อพื้นที่เหล่านี้ถูกถมหรือสูบน้ำออก บ้านของพวกมันก็หายไป ปัจจัยที่ 2 คือ ความเปราะบางทางชีวภาพ นกกระเรียนไทยวางไข่เพียงครั้งละ2ฟองต่อปีเท่านั้น และอัตราการรอดชีวิตของลูกนกตามธรรมชาตินั้นต่ำมาก เมื่อผนวกกับการถูกคุกคามโดยมนุษย์ในอดีต ทั้งการล่าเพื่อนำมาเป็นอาหาร และการเก็บไข่ไปขายทำให้ประชากรที่น้อยอยู่แล้ว ลดฮวบลงจนถึงจุดวิกฤต หรือ critical point ที่ไม่สามารถฟื้นตัวได้เอง และปัจจัยสุดท้ายคือ สารเคมี ยุคหนึ่ง เราใช้ยาฆ่าแมลงที่รุนแรง สารพิษเหล่านี้สะสมในห่วงโซ่อาหาร จากปลาและหอย สู่ตัวนกทำให้เปลือกไข่บางลง หรือทำให้ตัวเต็มวัยเป็นหมัน นี่คือฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตพวกมันไป โดยไม่มีเลือดตกยางออก ปีพศ 2518 คือปีที่มีรายงานการเห็นนกกระเรียนไทยในธรรมชาติครั้งสุดท้าย และหลังจากนั้นเสียงแตรแห่งท้องทุ่งก็เงียบหายไปนานถึง 50 ปี
แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงที่ความสูญเสีย เพราะความหวังถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง โดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตร ได้ริเริ่มโครงการที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนไทยในกรงเลี้ยง เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ความท้าทายนั้นมหาศาล เพราะพ่อแม่พันธุ์ชุดแรกต้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน และการเลี้ยงลูกนกกระเรียนให้รอดนั้น ยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา นักวิจัยต้องใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่า costume rearing หรือการสวมชุดเลียนแบบแม่นก เจ้าหน้าที่ต้องสวมชุดสีขาวคลุมทั้งตัว สวมหัวหุ่นจำลองนกกระเรียน และห้ามส่งเสียงพูดคุยของมนุษย์เด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกนกฝังใจ หรือ imprinting ว่ามนุษย์คือพวกเดียวกัน หากนกเชื่องคนเกินไป เมื่อปล่อยสู่ธรรมชาติ พวกมันจะเดินเข้าหาอันตราย หรือไม่สามารถระวังภัยจากมนุษย์ผู้ไม่หวังดีได้ ทุกขั้นตอนคือความละเอียดอ่อน ตั้งแต่การฟักไข่ในตู้ควบคุมอุณหภูมิ การป้อนอาหารด้วยหุ่นมือ จนถึงการฝึกบินในกรงขนาดใหญ่ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ กว่านกหนึ่งตัวจะพร้อมโบยบินสู่โลกกว้าง ต้องใช้เวลา ความอดทน และงบประมาณมหาศาล
ปีพ.ศ. 2551 คือวินาทีประวัติศาสตร์ ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก และอ่างเก็บน้ำสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์ กรงถูกเปิดออก และนกกระเรียนไทยฝูงแรกในรอบ 50 ปี ได้สัมผัสท้องฟ้าของบรรพบุรุษอีกครั้ง แต่การปล่อยนกไม่ใช่จุดสิ้นสุด มันคือจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริง นกเหล่านี้ต้องเรียนรู้ที่จะหาอาหารเอง สร้างรังเอง และที่สำคัญที่สุดคือการอยู่ร่วมกับชุมชน บุรีรัมย์โมเดลจึงเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนก แต่คือเรื่องของคน การจะให้นกรอด ชาวนาต้องรอดด้วย โครงการข้าวสารัฐจึงเกิดกำเนิดขึ้น เป็นการส่งเสริมให้ชาวนารอบพื้นที่ชุ่มน้ำทำนาอินทรีย์ เลิกใช้สารเคมี เพื่อให้นกกระเรียนสามารถลงไปหากินในนาข้าวได้โดยไม่ตาย และชาวนาก็ขายข้าวได้ราคาดีขึ้น จากการที่มีนกกระเรียนเป็น brand ambassador ภาพของนกกระเรียนตัวสูงใหญ่ เดินย่ำในนาข้าวสีเขียวขจี โดยมีชาวนาทำนาอยู่ไม่ไกล กลายเป็นภาพสะท้อนความสำเร็จระดับโลก ที่พิสูจน์ว่ามนุษย์และสัตว์ป่า ไม่จำเป็นต้องแย่งชิงพื้นที่กัน แต่เราสามารถเกื้อกูลกันได้ จากวันที่สูญพันธุ์สู่วันที่พวกมันกลับมาวางไข่และฟักลูกได้เองตามธรรมชาติในจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือชัยชนะที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่แลกมาด้วยความทุ่มเทของนักวิจัย เจ้าหน้าที่ และหัวใจของชาวบ้านทุกคน นกกระเรียนไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่นก แต่มันคือตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่า สิ่งที่เราทำลายไป อาจยากเกินกว่าจะเรียกคืน แต่หากเราพยายามมากพอ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้ การกลับมาของพวกมันคือของขวัญล้ำค่าที่เราต้องช่วยกันรักษาไว้ เพื่อให้ลูกหลานของเราไม่ต้องฟังเรื่องราวของนกกระเรียนผ่านแค่ตำนาน แต่ได้เห็นความสง่างามของเจ้าเวหาแห่งทุ่งนาด้วยตาของพวกเขาเอง ตราบชั่วนิรันดร์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้การเล่าเรื่องธรรมชาติยังคงมีอยู่ และหากข้อมูลส่วนใดผิดพลาดไปบ้าง ขออภัยมาณที่นี้ ทุกคำติชมของคุณ คือโอกาสให้เราปรับปรุง และนำเสนอเนื้อหาที่ยิ่งขึ้นในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ